มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามารับชม Revo หน้า All New สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะครับเลขไมล์น้อยสุดในบริษัทตอนนี้เลขไมล์เพียงแค่ หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับราคาเนี่ยเบามากๆประหยัดจากป้ายแดง สองแสน สามแสน ได้เลยนะฮะสำหรับคันนี้ใครใช้กระบะเกียร์ manual อยู่นะครับใครอยากจะหารถใหม่นะคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนและสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้มาอยู่ในช่องเซลล์หนวดรถกระบะมือสองนะครับวันนี้นะฮะจะพามาชมรถที่เลขไมล์น้อยที่สุดในบริษัทนะครับผมกับคันนี้เลยนะฮะ Toyota Revo นะครับโฉม All New หน้าหมูป่าหน้าหล่อนั่นเองนะครับเป็นตัว Smart Cab เกียร์ manual นะปี สองพันยี่สิบสอง คุณผู้ชมแล้วเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย โลเท่านั้นนะฮะโอ้โหไมล์น้อยมากๆนะกับคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับเดิมแท้ทุกชิ้นนะนะฮะสภาพสวยกริบนะครับแทบไม่ต่างอะไรจากรถป้ายแดงแต่ราคาหายไปเกือบ สองแสน สามแสน เลยนะครับกับคันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับผมฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทนะครับใครที่สนใจนะ แปดพัน เก้าพัน ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนี่นะโฉมใหม่นะครับช่วงล่างใหม่ Superflex Suspension เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวรถนะครับว่าสวยคุ้มค่ากับราคาแค่ไหนนะครับผมตามผมไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นนะครับผมที่ตัวด้านหน้านะนะครับชิ้นงานด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยคมรถแท้รถดีรถสวยรถเดิมเนี่ยเขาดูกันยังไงเดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูกันได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะคุณผู้ชมนะครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนแล้วนะครับ แอล อี ดี Daytime Running Light เป็นโปรเจคเตอร์เลนหมดนะครับไฟ แอล อี ดี หมดนะฮะอันนี้คือเดิมแท้นะตัว Entry นะจัดมาให้แล้วนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่เสียงบางๆนะครับเขี้ยวหมูป่าพร้อมนะฮะคันนี้ กระจังด้านหน้านะครับได้เป็นสีดำ Piano Black นะครับตัดกับตัวขอบรถที่เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับเงามากๆมากๆนะคุณผู้ชมโลโก้โลโก้นะครับเป็นโตโยต้าหมดนะ คันนี้เลขทะเบียนห้าหนึ่งหนึ่งกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมนะครับ ไฟอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ สวยมากนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับผมได้เหมือนกันนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับฝาโปร่งนะครับแนบชิดสนิทกันเลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับฝาโปร่งสันเหลี่ยมตัวรถเดิมๆนะครับรอยตรงรอยต่อนะครับไม่มีหางอ้านะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มไม่เห็นแน่นอนนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเต็มร้อยนะฮะ นี่นะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับราคาป้ายแดงเนี่ยนะฮะแปดแสน เก้าแสนกว่านะนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชม ได้รถกระบะไปใช้งานกันในราคาเท่านี้แล้วพาดูโครงสร้างให้ด้วยนะว่ารถไม่มีชนหนักมาแน่นอน ยางขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแม็กอลลอยสีเทานะฮะเทาดำหล่อมาก ยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางใช้เป็นยางดันลอปนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะใช้งานได้ยาวๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวโช้คอัพช่วงล่างเนี่ยเดิมเลยนะคุณผู้ชมดู mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ ช่วงล่างเนี่ยไม่เป็นสนิมผุกร่อนนะ นะครับ สภาพสวยเลยซุ้มล้อโป่งล้อนะครับน็อตเดิมๆทุกชิ้นนะฮะที่สำคัญเลยนะฮะกระจกเป็นกระจกโตโยต้านะครับ เดิมแท้ด้วยนะ ภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้ใหม่นะคุณผู้ชม อันนี้มันหมดเดือนที่วันที่หนึ่งมิถุนาแล้วนะครับ ปีหกแปดนะเดี๋ยวผมจะต่อให้ใหม่หมดเลยนะครับ ฟิล์มติดมาให้รอบคันนะฮะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถเนี่ยเป็นไฟ แอล อี ดี นะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นสีโครเมียมด้วยนะครับ กระจกมองข้างนะโลโก้โลโก้ Hilux มือเปิดได้โครเมียมหมดนะครับผมบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยนะก็จะได้เป็นสีดำด้าน ล้อหน้าเขาใช้เป็นดิสเบรก เอ บี เอส นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะไม่ใช่ดรัมเบรกนะด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรก มีกันทรงกันสาดติดไปให้เรียบร้อยกันรอยเห็นไหมกันรอยลาย Kevlar นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม และดูน็อตโครงสร้างของเขานะครับ นี่นะฮะไม่มีขันไม่มีถอดนะคุณผู้ชม นะครับน็อตเสา A สวยมากๆนะฮะ scuff plate ตรงพื้นเนี่ยใหม่มากนะครับปั๊มโตโยต้าเดิมแท้นะฮะแล้วดูแผงประตูนะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นสีดำแบบนี้ที่วางแขนพักศอกนะครับ จะเป็นผ้านะฮะตัวที่จะเป็นผ้านะนะครับมือเปิดประตูได้สีโครเมียมนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะฮะซีลยางยางรองนะครับ พวกนี้ยังนิ่มเล็บจิกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บเข้าเลยนะฮะถ้าซีลแข็งเนี่ยนะฮะใช้ไม่งานไม่ได้แน่นอนนะครับผมมีแผงประตูด้านในค่อนข้างสวยนะ มีที่ใส่เอกสารที่วางแก้วให้ครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆเลยคุณผู้ชมแกะไม้เห็นแบบนี้นะครับ ดูทุกซอกทุกมุมคุณผู้ชม นะครับ สภาพเดิมต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นสปอตเม็ดอาร์คต้องกลมแบบนี้เท่านั้น ถ้าเป็นวงรีเป็นวงเหลี่ยมเนี่ยไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องกลมแบบนี้สวยแบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วภายในคุณผู้ชมดู นะครับ ภายในสีดำนะได้เป็นเบาะผ้าสวยๆตึงๆ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเบาะรองนั่งที่เป็นหนังนะฮะนี่ปั๊มโลโก้รีโวมาแบบนี้เลยนะครับพนักพิงก็จะเป็นผ้านะให้ดูโครงสร้างก่อนนะครับน็อตกลอนประตูทุกอย่างเนี่ยสวยมากไม่เคยขอดไม่เคยขาดนะคุณผู้ชมและดู นี่น็อตเสาบีนะครับ เราสังเกตตรงหัวน็อตนะ เหลี่ยมมุมของน็อตนะ มีรอยขันรอยถลอกไหมนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยบานประตูแท้เดิมไม่เคยเปลี่ยนแน่นอนนะครับ สังเกตได้ง่ายเลยนะคุณผู้ชมนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะลำโพงลำโพงมีให้แบบครบนะครับ ใครจะเอาไปใช้งานขนของนะฮะ ขับสนุกนะเกียร์ manual จริงๆอ่ะส่วนตัวผมก็ชอบนะเกียร์ manual อ่ะเพราะว่ารถคันแรกผมก็เป็นวีโก้ไงนะฮะใช้งานโอ้โหทนมากนะครับขับขี่ดีขับสนุกเลยนะฮะสำหรับเจ้าวีโก้คันนั้นนะนะฮะวันนี้เขาพัฒนาเป็นรีโวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่วงล่างค่อนข้างดีแล้วก็แข็งแรงอะไหล่เนี่ยไม่จุกจิกงอแงแล้วก็ซ่อมง่ายด้วยนะครับคัดทรงคัดซีตรงสวยหมดช่วงล่างเนี่ยเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยนะครับผมช่วงล่างก็ไม่มีเรียกได้ว่า โยนนิดเดียวนะฮะจะจะบอกว่าหาโยนเลยก็ไม่ใช่นะครับอาจจะต้องเป็นโยนนิดเดียวนะฮะไฟท้ายเลขสามแบบนี้เป็น แอล อี ดี Line Guiding นะครับผมนี่ตรงรุ่นเลยนะคุณผู้ชมนะครับโลโก้โลโก้โตโยต้ามือเปิดโตโยต้าอยู่ครบนะฮะกันชงกันชนนะครับได้เป็นสีโครเมียมนะบันไดเหยียบขึ้นสีดำด้านนะครับผมมือเปิดเนี่ยเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ไฟแท้นะครับเดิมแท้ของสแตนเล่นะฮะแล้วแม็กไลเนอร์นะครับได้เป็นของเดิมจากโตโยต้าเลยนะฮะขอแขวนเกลียวยึดนะปั๊มตาโตโยต้ามาหมดนะครับเนี่ยสวยมากๆนะครับสันเหลี่ยมตัวแม็กไลเนอร์นะฮะคมจัดเลยนะครับซอกน็อตนะฮะนี่ไม่เคยขันเคยขยับคุณผู้ชมนะครับสภาพสวยกริบนะนี่นะครับสองข้างซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะคุณผู้ชม น็อตยังใหม่อยู่เลยนะฮะเพราะไม่ใช้งานไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย โลเท่านั้นนะฮะแล้วดูด้านล่างนะคุณผู้ชมนี่นะครับยางอะไหล่แม่แรงเดิมเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมๆเลยนะครับด้านล่างนะฮะไม่เป็นสนิมผุก่อนแล้วยางอะไหล่ไม่เคยใช้งานนะครับผมคันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับได้ปียี่สิบสองแล้วไมล์หลักหมื่นคุณผู้ชมคุ้มไม่คุ้มดูเอาเลยนะฮะหาไม่ได้แล้วนะไมล์หลักหมื่นไมล์น้อยมากน้อยที่สุดแล้วในบริษัทนะครับผมใครที่อยากจะได้รถไมล์น้อยนะครับผมเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนแล้วฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยซอกน็อตเสา A นะฮะฝั่งคนขับบันไดเหยียบขึ้นนะครับ scuff plate ตรงพื้นสวยงามนะครับสติ๊กเกอร์เดิมเลยนะฮะ ตัว cab นะครับประตู cab ประตูเดิมนะครับไม่เคยถอดไม่เคยขันนะฮะ เนี่ยให้ดูกันแบบละเอียดนะ ใครอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับขี่นะรีบติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการแล้วก็ดูแผงประตูนะฝั่งคนขับเรามาดูออปชั่นกันบ้างนะฮะกระจกเนี่ยเป็นเปิดปรับพับไฟฟ้าออโต้ได้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกล็อกรถแล้วกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมตัวเบาะเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นเบาะผ้านะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดินด้ายสีขาวนะก็เดินทางไกลค่อนข้างที่จะสบายนะครับปรับพับ manual นะเปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมันได้หมดนะครับที่เก็บแก้วนะฮะใหม่มากกุญแจแบบไขเสียบนะ นี่ ขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถนะ แป้นเบรกแป้นเหยียบแป้นคันเร่งเนี่ยไม่มีรอยช้ำเลยคุณผู้ชมนี่ นะครับใหม่มากๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู เกียร์ manual นะเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็บิดกุญแจทีหนึ่งนะฮะ กดสตาร์ทได้เลยนะครับรูปรอรูปเลขเครื่องเนี่ยมันหายไปนะครับแล้วก็ สตาร์ทได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะ พวงมาลัยก็จะปลดล็อกแล้วนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย multifunction นะนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เนี่ยหน้าจอกลางเนี่ยนะครับก็แสดงสถานะบอกกิโลการวิ่ง reset ค่าทริปค่าทัวร์อะไรต่างๆนะครับได้หมดเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ได้เป็นแบบเรืองแสงเลยนะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับผมยางอย่างดีนะฮะแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะครับสามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงแล้ว วางสายรับสายได้หมดนะครับคันนี้ตัว Entry ก็จะมีจอกลางมาให้เรียบร้อยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับใครอยากจะได้กล้องถอยเพิ่มก็ติดตั้งเอาได้เลยนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีกล้องถอยนะกล้องถอยต้องไปติดเพิ่มนะเพราะว่าเป็นตัว Entry เนี่ยตัวเริ่มต้นแต่ว่า Option Function พื้นฐานการใช้งานก็มีเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ยู เอส บี พอร์ต ยู เอส บี มีให้หมดนะครับ แอร์เป็น แอร์ manual นะฮะแล้วก็แอร์เย็นมากนะสำหรับ Toyota ไม่ต้องสืบกันอยู่แล้วนะครับแอร์เย็นมากแล้วเครื่องเสียงดีสุดๆนะคุณผู้ชม นะครับ เนี่ยเครื่องเสียงดีมากนะ นะฮะ เห็นไหม เครื่องเสียงดีมากนะ ลำโพงออกครบทุกดอกนะครับผมใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมช่อง outlet charge มีให้สองจุดนะ นะครับด้านล่างหัวเกียร์หุ้มยางมาอย่างดีเกียร์หก speed นะครับผมเกียร์ทงเกียร์ถอยมีให้ครบนะครับ มานี่ มี Eco Mode Power Mode นะครับตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันนะครับผมอัตราการเร่งดี Power Mode เบรกมือเป็นแบบ manual ที่วางแขนพักศอกนะครับได้เป็นแบบหุ้มผ้ามาสวยๆนะครับ Eco Mode Power Mode นี่ใช้งานได้จริงนะคุณผู้ชมนะครับอยากประหยัดน้ำมันน้ำมันเยอะๆ Eco Mode แน่นอนนะครับไฟบอกสถานะ Airbag ติดครบนะครับด้านในตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง cool box นะกล่องเก็บความเย็นด้านในจะมีช่องแอร์มาให้นะครับผม ตัวนี้นะครับเอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะเล่มไม่ชำรุดสูญหายเป็นรถบ้านมือเดียวนะคุณผู้ชมนะครับผม นี่ใช้งานน้อยด้วยนะฮะเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเบจแบบนี้เลยมีกระจกสองหน้าสองตาให้นะครับไฟติดครบทุกดวงนะฮะใหม่มากนะคุณผู้ชมนะครับ สภาพดีแบบนี้พี่ๆรีบเลยนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะฮะสำหรับห้องเครื่องคันนี้ออปชั่นก็ไม่ได้เยอะนะครับเน้นขนของใช้งานซะมากกว่านะครับช่วงล่างก็เป็น Superflex Suspension เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับห้องเครื่องเนี่ยเดิมๆเลยคุณผู้ชมนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะฮะดีเซลล้วน นี่ ใหม่มากนะคุณผู้ชมนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะฮะ อืมห้องเครื่องคอทงคอท่อเดิมหมดนะครับผมกระปุกเบรก เอ บี เอส ยังใหม่กริปอยู่เลยนะฮะแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับผมคานซ้ายขวานะฮะ แล้วเรื่องของของเหลวเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะครับผมคุณผู้ชมนะฮะ นี่พัดลมทำงานปกติสายพานทำงานปกตินะคานหม้อน้ำ อาร์ แอล ปั๊มมาครบนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมดูแลจัดการให้นะ ผลิตปี ยี่สิบสอง นะครับ เดือนเมษายนนะฮะแล้วก็ฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยขันนะคุณผู้ชมนี่ สังเกตได้เลยนะแผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยนะครับผมรูระบายอากาศน็อตยึดฝาโปร่งสีเดิมทั้งคันนะครับสีเสมอกันหมดสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะรีบต่อหาผมด่วนเลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากจะได้รถดีๆแบบนี้เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถไหลยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ